โครงการวิจัยนำร่องการแก้ไขบริหารจัดการชายฝั่งทะเล พื้นที่ชายฝั่งจังหวัดปัตตานีและนราธิวาส ระยะทางประมาณ 196.59 กิโลเมตร เกิดการกัดเซาะชายฝั่งจากสาเหตุธรรมชาติ ได้แก่ คลื่นลมแรงในฤดูมรสุมที่ทำให้เกิดการกัดเซาะบริเวณชายฝั่งด้านทิศตะวันออก และจากกิจกรรมของมนุษย์ เช่น สร้างสิ่งก่อสร้างที่ส่งผลต่อสมดุลของตะกอนทรายในแนวชายฝั่ง ที่เป็นปัจจัยเร่งให้เกิดการกัดเซาะชายฝั่งเพิ่มรุนแรงมากขึ้น พื้นที่ที่มีการกัดเซาะจำนวน 6 อำเภอ คือ อำเภอปะนาเระ อำเภอเมือง อำเภอไม้แก่น อำเภอยะหริ่ง อำเภอสายบุรี อำเภอหนองจิก มีพื้นที่กัดเซาะรวมระยะทาง 61.94 กิโลเมตร โดยเป็นพื้นที่ถูกกัดเซาะปานกลาง เป็นระยะทาง 37.67 กิโลเมตร และกัดเซาะรุนแรง เป็นระยะทาง 24.27 กิโลเมตร โครงการวิจัยมีวัตถุประสงค์เพื่อศึกษาสถานการณ์ปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนใต้ และเสนอแนวทางการแก้ไขปัญหาที่มีส่วนร่วมของประชาชน ทั้งในระดับพื้นที่และในระดับนโยบาย โดยวิธีการศึกษาจากเอกสารที่เกี่ยวข้อง การสำรวจพื้นที่จริง การสัมภาษณ์ผู้ที่ได้รับผลกระทบ และเวทีเสวนาสาธารณะ ผลงานวิจัยพบว่า พื้นที่ถูกกัดเซาะรุนแรงมีดังนี้ จังหวัดปัตตานีมี 9 พื้นที่ ได้แก่ บ้านตันหยงเปา ตำบลท่ากำชำ บ้านสายหมอ บ้านบะอิง อำเภอหนองจิก บ้านตะโละสมิแล บ้านปาตาบูดี อำเภอยะหริ่ง บ้านปาตา บ้านท่าพง อำเภอยะหริ่ง บ้านคลองต่ำ บ้านปะนาเระ อำเภอปะนาเระ บ้านบางมะรวด บ้านบน บ้านลุ่ม ตำบลปะเสยวอ อำเภอสายบุรี และบ้านกระจูด บ้านพ่อเทพ ตำบลไม้แก่น อำเภอไม้แก่น
ก็สำหรับการกัดเซาะบางปอเทพ ก็บางปอเทพนี้มีรอยต่อกับบ้านกระจูดกับบ้านละเวง ก็โดยประมาณก็ประมาณ 3 กิโลก็ได้ สภาพพื้นที่ที่เสียหายก็ประมาณ 100 กว่าไร่ ถ้าคำนวณต้นมะพร้าวแล้วก็ประมาณ โอ้ หลายพันต้น ถ้าคิดเป็นเงินแล้วก็ประมาณไม่ได้
จังหวัดนราธิวาสมีพื้นที่กัดเซาะรุนแรง 9 พื้นที่ ได้แก่ บ้านทอน บ้านตูโยะ บ้านโคกพยอม บ้านบาเกะ ตำบลโคกเคียน อำเภอเมือง บริเวณหาดนราทัศน์ ตำบลบางนาค บ้านบางมะนาว ตำบลกะลุวอเหนือ อำเภอเมือง บริเวณบ้านกูบู ตำบลไพรวัน บ้านคลองตัน บริเวณบ้านปูลาเจ๊ะมูดอ ตำบลศาลาใหม่ บ้านเกาะยาว และบริเวณบ้านตาบา ตำบลเจ๊ะเห อำเภอตากใบ ปัญหาการกัดเซาะชายฝั่ง 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ในปัจจุบัน ขาดการบริหารจัดการแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบ มุ่งเน้นการแก้ปัญหาเฉพาะแห่งมากเกินไป โดยไม่ทำความเข้าใจปัญหาในภาพรวม การแก้ปัญหากัดเซาะชายฝั่งจึงไม่มีประสิทธิภาพ เพราะแก้ได้ที่หนึ่ง ก็จะส่งผลกระทบให้เกิดการกัดเซาะกับอีกพื้นที่หนึ่งซึ่งอยู่ถัดไป โครงการวิจัยมีข้อเสนอดังนี้ 1. ศึกษาวิเคราะห์ข้อมูลปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งแต่ละพื้นที่ทั้งหมด เพื่อให้เห็นทั้งภาพรวมและภาพปัญหาเฉพาะที่ เฉพาะแห่งที่เชื่อมโยงกัน โดยใช้วิธีการทั้งทางวิทยาศาสตร์และความรู้ภูมิปัญญาของชาวบ้านในพื้นที่ 2. จัดทำแผนแม่บทและยุทธศาสตร์การแก้ไขปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งทะเลใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน และสอดคล้องกับความต้องการของชุมชนท้องถิ่น โดยวิธีการที่ประชาชนทุกภาคส่วน และหน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้องทุกหน่วยมีส่วนร่วมอย่างแข็งขัน 3. ควรกำหนดมาตรการควบคุมการพัฒนาที่จะส่งผลกระทบต่อการกัดเซาะชายฝั่ง เช่น การใช้ที่ดินบริเวณชายฝั่งทะเล การขุดทรายชายฝั่งทะเล การสร้างสิ่งก่อสร้างบนชายหาดหรือชายฝั่งทะเล การควบคุมการใช้น้ำบาดาล รวมทั้งมาตรการแก้ไขป้องกัน แก้ไขเยียวยาปัญหาจากการกัดเซาะชายฝั่งทะเลใดๆ ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต โดยชุมชนมีส่วนร่วมในการตัดสินใจ 4. กำหนดแผนการเฝ้าระวัง ติดตามปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งในพื้นที่ต่างๆ อย่างต่อเนื่อง โดยการมีส่วนร่วมของประชาชนและหน่วยงานของรัฐ 5. ควรสนับสนุนการศึกษาวิจัยอย่างต่อเนื่อง ให้ครอบคลุมประเด็นต่างๆ ให้รอบด้าน เพื่อสะท้อนให้เห็นปัญหา ความสำคัญของปัญหา ผลกระทบ และแนวทางการจัดการแก้ไข รวมทั้งการเยียวยาราษฎร และชุมชนที่ได้รับผลกระทบจากการกัดเซาะชายฝั่ง